หนุมานกำเนิดแล้ว ภายหลังจากที่ยักษ์นนทกใช้นิ้วเพชรไปปั่นป่วนสวรรค์จนวุ่นวายเขาก็ถูกพระนารายณ์สังหารแล้วสาปส่งให้ลงมาเกิดใหม่ทันทีเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อมารับชมกันได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่ 2 กำเนิดนักรบวานรครับณกรุงลงกาอันยิ่งใหญ่ที่ปกครองโดยพญายักษ์นามว่าท้าวรัสเตียนและมเหสีนามรัชดาอยู่มาวันหนึ่งครับมเหสีรัชดาก็เกิดตั้งครรภ์และให้กำเนิดโอรสรูปงามผู้มี10หน้า20มือนามว่าทศกัณฐ์ซึ่งก็คือยักษ์นนทกที่กลับชาติมาเกิดใหม่ตามคำของพระนารายณ์และภายหลังจากการกำเนิดของทศกัณฐ์เนี่ยนะครับนางรัชดาก็ให้กำเนิดโอรสคนที่สองนามว่ากุมภกันท้าวรัสเตียนและนางรัชดาเนี่ยดีใจมากเลยนะครับพวกเขาเลี้ยงดูพระโอรสทั้งสองเป็นอย่างดีจนกระทั่งทศกัณฐ์เติบใหญ่มีอายุได้14ปีเขาก็ได้ร่ำลาพ่อแม่และชาวกรุงลงกาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของฤาษีโคบุตรและทศกัณฐ์เนี่ยนะครับก็เป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์รักและเอ็นดูอย่างมากด้วยเหตุที่ว่าเขาเป็นศิษย์ที่มีปัญญาเฉียบแหลมและก็ตั้งอกตั้งใจเรียนเป็นที่สุดและไม่นานครับทศกัณฐ์ก็กลายเป็นคนที่เก่งกาจอย่างที่ตั้งใจเอาไว้มีวันหนึ่งครับทุกคนซึ่งเป็นวันสบายๆที่ทศกัณฐ์ใช้เวลาหลังเลิกเรียนเหาะไปเที่ยวเล่นในป่าใหญ่บินเล่นไปเล่นมาจนทศกัณฐ์ได้ลุกล้ำเข้าไปเล่นในเขตอุทยานแสนสวยแห่งหนึ่งก่อนจะไปหักกิ่งไม้เด็ดดอกไม้ทำลายสวนที่สวยงามจนเละเทะซึ่งอุทยานแห่งนี้นะครับมันเป็นของอรชุนเทวดาผู้มีฤทธิ์บนเขาจักรวาลซึ่งในทุกๆ7วันเนี่ยอรชุนจะแวะเวียนกลับมาดูอุทยานครั้งหนึ่งและวันนี้ก็ดันมาเจอกับทศกัณฐ์เข้าพอดีนะครับอรชุนเนี่ยโกรธมากเมื่อเห็นสภาพสวนของตัวเองเละเทะไปหมดเขาเข้าไปปะทะฝีปากกับทศกัณฐ์อยู่นานก่อนจะเกิดการต่อสู้กันขึ้นและแม้ว่าทศกัณฐ์จะเก่งกาจมากก็ตามนะครับแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับประสบการณ์ที่มากกว่าของอรชุนถูกอรชุนยิงศรเป็นนาคเข้ามารัดร่างเอาไว้แน่นก่อนที่อรชุนจะนำร่างของยักษ์หนุ่มเหาะไปประจานทั่วท้องฟ้าสร้างความอับอายให้แก่พญายักษ์จนต้องจำไปจนวันตายขณะนั้นเองแหละครับฤาษีโคบุตรก็รับรู้ด้วยญาณว่าลูกศิษย์ของเขากำลังเดือดร้อนฤาษีโคบุตรจึงรีบเหาะไปหาอรชุนเพื่อขอให้อรชุนไว้ชีวิตลูกศิษย์ของตนด้วยทศกัณฐ์ก็เลยรอดตายและได้กลับมาศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์ต่อไป ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองนะครับทุกคนบนเขาพระสุเมนพระอิศวรที่ได้รับรู้ชะตากรรมของนนทกว่าขณะนี้เขาได้เกิดใหม่เป็นทศกัณฐ์แล้วและอีกไม่นานพระนารายณ์ก็จะต้องอวตารลงไปเกิดเป็นมนุษย์นามว่าพระรามและเพื่อจะช่วยเหลือพระรามพระอิศวรจึงส่งเทพบุตรนามว่าเวสสุยานให้ลงไปเกิดเป็นไส้ศึกในกรุงลงกาโดยให้เขาไปเกิดเป็นน้องชายของทศกัณฐ์เป็นผู้ที่มีปัญญาหลักแหลมและเชี่ยวชาญในวิชาโหราศาสตร์นามว่าพิเภกโดยพิเภกนั้นนะครับได้กำเนิดมาพร้อมกับแว่นแก้ววิเศษที่สามารถมองเห็นเรื่องราวต่างๆได้ทั่วทั้ง3โลกหรือจะเรียกว่าเป็นตาทิพย์เลยก็ได้นะครับซึ่งภายหลังจากการกำเนิดของพิเภกแล้วนะครับท้าวรัสเตียนกับนางรัชดาก็ยังได้ให้กำเนิดบุตรด้วยกันอีก4ตนอันได้แก่ทูตขอนตรีเศียรและน้องคนสุดท้องนามว่านางสัมมนขา และมีอยู่วันหนึ่งครับทุกคนในช่วงเวลาใกล้ๆกันนั้นภายในป่ากว้างใหญ่ฤๅษีโคดมอดีตกษัตริย์ผู้สละราชสมบัติจากกรุงสาเกตก็ได้บำเพ็ญพรตมาอย่างยาวนานกว่า 2,000 ปีแล้วบัดนี้เขาก็แก่เฒ่ามีหนวดเครายาวเฟื้อยจนนกกระจาบสองผัวเมียมาอาศัยทำรังเลี้ยงลูกอยู่ในเคราของฤาษีจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับที่นกกระจาบตัวผู้เนี่ยได้บินออกไปหาอาหารตามปกติแต่ทว่าวันนั้นมันดันเข้าไปคลุกอยู่ในเกสรดอกบัวจนมืดค่ำจนดอกบัวที่เคยเบ่งบานได้หุบกลับเข้ามาเป็นดอกบัวตูมขังเจ้านกตัวผู้เอาไว้ข้างในนั้นตลอดทั้งคืนและพอเมื่อเช้าแล้วดอกบัวก็บานออกเจ้านกตัวผู้จึงได้รีบบินกลับรังทันทีทำให้นกตัวเมียเนี่ยโกรธมากเลยนะครับคิดว่าผัวของตนเนี่ยหายไปกกอยู่กับกิ๊กทั้งคืนก็เลยต่อว่าผัวไปชุดใหญ่ และเพื่อความสบายใจของเมียเจ้านกตัวผู้ก็เลยสาบานออกมาว่าหากตนคิดนอกใจเมียจริงๆก็ขอให้บาปกรรมทั้งหมดของฤๅษีโคดมตกมาอยู่ที่ตนเมื่อฤๅษีโคดมได้ยินแบบนั้นก็งงเลยนะครับรีบเอ่ยถามกับเจ้านกขึ้นมาว่าตนบำเพ็ญพรตมาดีขนาดนี้จะเอาบาปที่ไหนไปตกแก่เจ้านกได้เจ้านกก็เลยรีบตอบสวนท่านฤาษีไปว่าบาปของท่านฤาษีนั้นก็คือการทิ้งบัลลังก์และทำให้วงกษัตริย์ต้องสิ้นสุดลงยังไงเล่าเมื่อฤาษีโคดมได้ยินแบบนั้นก็คิดขึ้นได้นะครับว่ามันเป็นความจริงเขาไม่รอช้าครับรีบประกอบพิธีกองกูลบูชาไฟขึ้นเพื่อขอลูกทันที แต่ทว่าอำนาจของพระเวทกลับไม่ได้ให้ลูกแก่เขาแต่ได้ให้เมียแสนสวยที่ชื่อว่านางกาลอัจนามาแทนฤาษีโคดมจึงได้อยู่กินกับนางกาลอัจนาฉันผัวเมียนับตั้งแต่นั้นและไม่นานครับทั้งสองก็มีลูกสาวด้วยกันนามว่านางสวาหะ ขณะที่ชีวิตครอบครัวของฤาษีกำลังดำเนินไปอย่างสงบสุขทางฝ่ายพระอินทร์บนสวงสวรรค์ก็กำลังมองหาวิธีการที่ตนเองจะช่วยเหลือพระรามทำศึกกับทศกัณฐ์ในอนาคตจนกระทั่งวันหนึ่งครับในตอนที่ฤาษีโคดมไม่ได้อยู่อาสมเหลือก็แต่นางกาลอัจนากับลูกสาวพระอินทร์จึงลงมายังโลกมนุษย์เพื่อมาเกี่ยวพาราสีกับนางกาลอัจนาแล้วร่วมหลับนอนกับนางจนนางตั้งท้อง ไม่นานครับนางกาลอัจนาก็ให้กำเนิดลูกชายผิวกายสีเขียวดั่งมรกตเหมือนกับพระอินทร์แต่ฤาษีโคดมเนี่ยก็ไม่เอะใจเข้าใจว่าเป็นลูกของตัวเองก็เลยเลี้ยงดูฟูมฟักลูกชายคนนี้ด้วยความรักเสมอมา แต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นครับขณะที่นางกาลอัจนาอยู่บ้านเพียงลำพังอีกครั้งพระอาทิตย์ที่กำลังทำงานอยู่ก็มองมาเห็นสาวงามอยู่กลางป่ากำลังส่งสายตาเย้ายวนมาที่พระอาทิตย์และเมื่อได้รับรู้ว่าสาวงามมีใจให้กับพระอาทิตย์แล้วพระอาทิตย์ก็เลยลงมาสมสู่กับนางกาลอัจนาจนนางตั้งท้องและให้กำเนิดเด็กชายผิวกายสีแดงเหมือนกับพ่อออกมาอีกคนนึงแต่ถึงอย่างนั้นนะครับฤาษีโคดมก็ยังคงเข้าใจว่าเป็นลูกของตัวเองเช่นเดิมเขายังคงเลี้ยงดูลูกทั้งสามเป็นอย่างดีจนอยู่มาวันหนึ่งที่อากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวฤาษีโคดมก็ได้พาลูกๆไปอาบน้ำที่ท่าน้ำโดยเขาให้ลูกชายคนรองเนี่ยขึ้นขี่คอมือขวาก็อุ้มเอาลูกชายคนเล็กไว้ส่วนมือซ้ายก็จูงนางสวาหะเพื่อเดินไปยังท่าน้ำตอนนี้เองล่ะครับนางสวาหะลูกแท้ๆเพียงคนเดียวของฤาษีโคดมก็ดันเกิดอาการน้อยใจเพราะเธอเนี่ยรู้มาตลอดว่าน้องทั้งสองเนี่ยไม่ใช่ลูกของพ่อโคดมนางสวาหะจึงบ่นออกมาว่าลูกของเขาพ่อดันรักนักรักหนาพ่ออุ้มพ่อให้ขี่คอส่วนลูกของตัวเองแท้ๆกลับให้เดินบนดินฤาษีโคดมที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดความสงสัยขึ้นมาทันทีนะครับก็เลยพยายามคะยั้นคะยอให้ลูกสาวพูดความในใจออกมาให้หมดจนฤาษีโคดมได้รู้ความจริงว่าลูกชายของเขาทั้งสองคนเป็นลูกชู้ทำให้ฤาษีโคดมเนี่ยโกรธมากเลยนะครับแต่ก็ยังไม่เชื่อสนิทใจฤาษีโคดมจึงขอพิสูจน์ความจริงโดยการไล่ให้ลูกทั้ง3คนเนี่ยลงไปในน้ำก่อนจะตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมาว่าหากใครเป็นลูกของตนก็ขอให้ว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งมาหาตนแต่ถ้าหากเป็นลูกชู้ก็ขอให้กลายเป็นวานรวิ่งหนีเข้าป่าไปซะปรากฏว่ามีเพียงนางสวาหะเท่านั้นนะครับที่ว่ายน้ำกลับมาหาฤาษีโคดมได้ส่วนลูกชายทั้งสองคนก็ได้กลายเป็นวานรตัวเขียวและก็วานรตัวแดงว่ายน้ำข้ามไปฝั่งตรงข้ามแล้ววิ่งหนีหายเข้าไปในป่าในที่สุดครับ เมื่อฤๅษีโคดมได้เห็นความจริงทุกอย่างแล้วนะครับเขาก็รีบพาลูกสาวกลับอาสมแล้วไปต่อว่านางกาลอัจนาด้วยความโกรธแค้นก่อนจะสาปให้เมียเนี่ยกลายเป็นหินไปจมอยู่ใต้มหาสมุทรและจะพ้นคำสาปก็ต่อเมื่อกองทัพของพระรามได้ไปนำเอาร่างของนางมาใช้เป็นฐานในการสร้างถนนยกทัพข้ามมหาสมุทรไปยังกรุงลงกาแล้วเท่านั้น ในขณะที่นางกาลอัจนากำลังค่อยๆกลายเป็นหินอยู่นั่นเองล่ะครับเธอก็ได้เอ่ยปากสาปลูกสาวขึ้นมาเพราะความโกรธแค้นโดยให้เธอเนี่ยไปยืนขาเดียวมือเหนี่ยวกิ่งไม้อ้าปากกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาลจนกว่าจะให้กำเนิดลูกเป็นวานรถึงจะพ้นคำสาป เมื่อสิ้นคำพูดแล้วนางกาลอัจนาก็กลายเป็นหินส่วนนางสวาหะก็ไปยืนขาเดียวมือเหนี่ยวกิ่งไม้อ้าปากกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาลตามคำสาปของแม่ ทางด้านสองพี่น้องวานรที่พากันวิ่งหนีเข้าป่าไปนั้นพระอินทร์และพระอาทิตย์ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็สุดแสนจะสงสารลูกลิงพวกเขาจึงลงมาเนรมิตเมืองใหม่ที่ชื่อว่ากรุงขีดขินให้แก่ลูกทั้งสองแล้วสถาปนาบุตรแห่งพระอินทร์เป็นพระยากากาศขึ้นปกครองบ้านเมืองส่วนบุตรแห่งพระอาทิตย์ให้ชื่อว่าสุครีพดำรงตำแหน่งเป็นอุปราชช่วยพี่ชายดูแลกรุงขีดขินอย่างสงบสุขต่อไป เมื่อการเวลาผ่านไปครับนางสวาหะพี่สาวของพญาวานรทั้งสองก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับการยืนขาเดียวกินลมอยู่นานพอสมควรแล้วจนพระอิศวรที่เฝ้าสอดส่องดูโลกมนุษย์อยู่เกิดความสงสารนางอยากจะให้นางเนี่ยพ้นจากคำสาปพระอิศวรจึงสร้างอาวุธเทพขึ้นมา3ชิ้นอันได้แก่คทาเพชรตรีเพชรและจักรแก้วก่อนจะส่งต่อให้พระพายเทพแห่งลมนำเอาอาวุธทั้ง3ชิ้นนี้ไปโยนเข้าปากของนางสวาหะเพื่อให้นางตั้งครรภ์จากนั้นล่ะครับนางสวาหะก็ยืนตีนเดียวอุ้มท้องอยู่นานถึง30เดือนก่อนจะให้กำเนิดลูกออกมาทางปากเป็นวานรเผือกที่มีลักษณะพิเศษคือมีกุณฑลมีขนเป็นเพชรมีเขี้ยวแก้วและทันทีที่ถือกำเนิดออกมาวานรน้อยก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้แถมยังหาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนและแสดงอิทธิฤทธิ์มีสีหน้าแปดแขนได้ทันทีเมื่อวานรเผือกถือกำเนิดขึ้นแล้วพระพายก็รีบลงมารับขวัญตั้งชื่อให้แก่วานรน้อยตามบัญชาของพระอิศวรว่า หนุมาน เมื่อได้ให้กำเนิดลูกเป็นวานรแล้วนางสวาหะก็พ้นจากคำสาปแต่นางสวาหะเนี่ยนะครับก็ไม่อาจจะอยู่เลี้ยงดูลูกได้เพราะว่าลูกเนี่ยเกิดมาพร้อมกับหน้าที่ที่สำคัญเธอจึงได้เข้าไปกอดร่ำลาลูกชายฝากฝังหนุมานให้แก่พระพายและก็บอกกับลูกว่าหากใครมาทักเรื่องกุณฑลขนเพชรและก็เขี้ยวแก้วของลูกคนนั้นคืออวตารของพระนารายณ์จงถวายชีวิตรับใช้เขานะลูกหนุมานเนี่ยก็น้อมรับเอาคำของแม่และก็รับเอาพรวิเศษจากพระพายอย่างตั้งใจก่อนจะลาแม่ออกเดินทางสำรวจโลกต่อไปครับ หนุมานเนี่ยนะครับเหาะเที่ยวเล่นไปด้วยความคึกคะนองจนกระทั่งเขาได้หลงเข้าไปในสวนของพระแม่อุมา มเหสีของพระอิศวรซึ่งในสวนแห่งนั้นมีผลหมากรากไม้ที่สีสันสวยงามน่ากินมากหนุมานเนี่ยก็อดใจไม่ไหวครับจัดการปีนป่ายกิ่งนู้นกิ่งนี้เก็บกินผลไม้จนเละเทะไปทั้งสวนและก็บังเอิญครับว่าพระแม่อุมาเนี่ยเสด็จลงมาดูสวนพอดีทันทีที่พระแม่อุมาได้เห็นสภาพสวนที่พังเละเธอก็โกรธมากลิงเผือกที่ไหนก็ไม่รู้กล้ามาป่วนสวนของชายาพระอิศวรด้วยความโกรธนี้เองแหละครับพระแม่อุมาจึงลั่นคำสาปขอให้กำลังของหนุมานลดลงกึ่งหนึ่งหนุมานเนี่ยตกใจจนแทบสิ้นสติเลยนะครับแล้วก็รีบเข้ามากราบขอโทษในทันทีบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ พอพระแม่อุมาเห็นว่าหนุมานเนี่ยสำนึกผิดเธอก็เลยไม่ถือโทษเอาความอะไรแต่คำสาปของพระแม่นั้นศักดิ์สิทธิ์มากเมื่อสาปไปแล้วจึงไม่อาจจะถอนคืนได้พระแม่อุมาจึงให้พรแก่หนุมานไปแทนว่าเมื่อใดก็ตามที่อวตารแห่งพระนารายณ์ลูบหลังจรดหางของหนุมานเมื่อนั้นกำลังของหนุมานก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อจบเรื่องแล้วหนุมานก็ลาพระแม่อุมาเดินทางไปเที่ยวซุกซนในป่าหิมพานต์ต่อไป จนวันหนึ่งพระพายก็ได้ลงมาพาตัวหนุมานไปเข้าเฝ้าพระอิศวรบนเขาพระสุเมนพระอิศวรเนี่ยเอ็นดูหนุมานอย่างมากเลยนะครับเขาจึงสอนให้หนุมานใช้คาถามหามนต์แปลงกายคาถาหายตัวมนต์จังงังและวิชาอยู่ยงคงกระพันก่อนจะมอบพรวิเศษให้หนุมานว่าให้เขาเนี่ยอยู่เป็นอมตะอายุยืนยาวชั่วกัปชั่วกัลป์หากถูกฆ่าตายเมื่อใดเพียงแค่มีลมพัดมากระทบร่างกายหนุมานก็จะฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งเสมอจากนั้นพระอิศวรก็เชิญให้พระยากากาศและสุครีพจากกรุงขีดขินให้ขึ้นมาเข้าเฝ้าเพื่อให้มารับหนุมานซึ่งเป็นหลานของทั้งสองเนี่ยลงไปดูแลพร้อมกับฝากฝังชมพูพานวานรผู้ถือกำเนิดมาจากเหงื่อไคลของตนให้ไปเป็นลูกบุญธรรมของพญาวานรทั้งสองด้วยพระยากากาศและสุครีพก็น้อมรับเอาบัญชาของพระอิศวรด้วยความยินดีพาหลานชายและก็ลูกบุญธรรมของตัวเองกลับสู่กรุงขีดขินไป หนุมานอยู่ที่กรุงขีดขินเนี่ยนะครับเขาก็ขยันทำการทำงานรับใช้บ้านเมืองอย่างไม่ขาดตกบกพร่องจนวันหนึ่งหนุมานก็เกิดอยากจะบำเพ็ญตนรักษาศีลภาวนาเพื่อเพิ่มพูนฤทธิเดชของตัวเองหนุมานก็เลยไปร่ำลาน้านาออกเดินทางจากกรุงขีดขินเดินทางไปยังป่ากัทลีวันเริ่มทำสมาธิบำเพ็ญภาวนาใต้ต้นหว้าใหญ่เฝ้ารอวันที่จะได้เป็นทหารเอกของพระรามในอนาคตต่อไปครับ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับทุกคนบนสวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อสวรรค์ได้จัดงานเฉลิมฉลองการผลัดเปลี่ยนฤดูกาลของเหล่าเทวดานางฟ้าซึ่งงานฉลองนี้นะครับมีนางเมขลาเทพธิดาประจำมหาสมุทรมาร่วมงานด้วยแต่ทว่าในขณะที่นางเมขลากำลังเหาะมาพร้อมกับการโยนดวงแก้วของตัวเองเล่นไปมาด้วยเธอก็ดันถูกรามสูรศัตรูคู่อาฆาตถือขวานเพชรเหาะขึ้นมาไล่ล่าแต่ทันใดนั้นล่ะครับเทวดานามว่าอรชุนผู้ที่เคยเกือบจะสังหารทศกัณฐ์ก็ดันเหาะเข้ามาตัดหน้ารามสูรพอดีจนนางเมขลาเนี่ยหนีหายไปได้รามสูรเนี่ยโกรธมากเลยนะครับตัดสินใจไปไล่ฆ่าอรชุนแทนเกิดเป็นการต่อสู้อันดุเดือดสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งสวรรค์แต่ในที่สุดเนี่ยนะครับอรชุนก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ถูกรามสูรจับขาทั้งสองข้างฟาดเข้ากับเขาพระสุเมรุจนตายและแรงกระแทกอันมหาศาลนี้เองล่ะครับมันก็ทำให้เขาพระสุเมรุเกิดเอียงกระเทเร่จนพระอิศวรไม่อาจจะอยู่ได้เหล่าเทวดาคนธรรพ์นาคครุฑรวมถึงพระยากากาศและสุครีพจึงพากันมาช่วยเหลือโดยการให้เหล่านาคมาพันรอบเขาพระสุเมรุเอาไว้แล้วให้คนอื่นๆช่วยกันฉุดดึงแต่ทำยังไงเขาพระสุเมรุมันก็ไม่ขยับเลยครับกระทั่งสุครีพบุตรแห่งพระอาทิตย์ได้เกิดความคิดอันชาญฉลาดขึ้นมาโดยสุครีพเนี่ยนะครับไปอยู่ที่สะดือของพญานาคจัดการแหย่นิ้วจี้ตรงกลางสะดือของพญานาคทำให้พญานาคสะดุ้งโหยงแล้วก็ขดตัวอย่างแรงเกิดพลังมหาศาลดึงจนเขาพระสุเมรุเริ่มขยับได้จังหวะนี้แหละครับพระยากากาศก็เข้ามาช่วยน้องชายโดยการขยายร่างให้ใหญ่โตเอาบ่าไปยันเขาพระสุเมรุจนกลับมาตั้งตรงได้สำเร็จทุกคนเนี่ยต่างก็โห่ร้องปรบมือให้กับพระยากากาศและสุครีพกันอย่างล้นหลาม ฝ่ายพระอิศวรเองก็ดีใจมากเขาจึงอยากจะมอบรางวัลให้แก่วานรสองพี่น้องโดยให้พระยากากาศเป็นตัวแทนไปรับรางวัลกับพระอิศวรบนยอดเขาพระสุเมรุส่วนสุครีพก็กลับไปรอที่กรุงขีดขินซึ่งพระอิศวรเนี่ยนะครับก็ได้ให้รางวัลโดยเริ่มจากการเปลี่ยนชื่อพระยากากาศเป็นพาลีธิราชหรือพระยาพาลีพร้อมกับประธานตรีเพชรและก็ให้พรแก่พาลีว่าคราใดที่พาลีออกรบก็ขอให้พละกำลังของศัตรูคู่ต่อสู้ลดลงกึ่งหนึ่งแล้วกลับมาเพิ่มเป็นพละกำลังให้แก่พาลีแทนส่วนรางวัลของสุครีพนั้นนะครับพระอิศวรก็ได้มอบนางในพระอบที่ชื่อว่านางดาราให้ไปเป็นภรรยาโดยจะฝากพระอบนี้ให้แก่พาลีเพื่อนำไปมอบให้แก่น้องชายอีกทีหนึ่งแต่ทว่าพระนารายณ์ที่นั่งอยู่ข้างๆนั้นกลับคัดค้านขึ้นมาเพราะไม่ไว้วางใจพาลีเห็นว่าพาลีเนี่ยอาจจะลักเมียของน้องไปเป็นเมียของตัวเองได้พาลีที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยขอสาบานต่อมหาเทพว่าหากตนคิดไม่ซื่อต่อน้องชายเอาเมียของน้องมาเป็นของตัวเองก็ขอให้ตนต้องตายด้วยศรของพระนารายณ์ได้เลยเมื่อพระอิศวรและพระนารายณ์ได้ยินคำสัตย์สาบานก็สบายใจ ตกลงฝากผอบให้พาลีนำกลับไปให้สุครีพแต่โดยดีแต่ทว่าหลังจากที่พาลีหอกกลับนครขีดขินไปแล้วเขากลับลืมสิ้นในคำสัตย์สาบานนะครับแอบเอาผอบเข้าไปในห้องของตัวเองเปิดผอบแก้วนั้นออกบนเตียงแล้วนำนางดาราออกมาร่วมหลับนอนด้วยกันและก็รับเอาเธอมาเป็นเมียของตัวเองไปซะอย่างนั้น ฝ่ายสุครีพที่มารู้เรื่องที่หลังเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยจำยอมต้องยกสาวงามให้พี่ชายครอบครองไปและคิดเอาเสียว่านางดาราเนี่ยคงจะไม่ใช่คู่ของตัวเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานรามเกียรติ์ตอนที่ 2 กำเนิดนักรบวานรที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย